สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม ครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะพี่โจแล้วก็น้องเอิร์ธ
เบิร์ดเมืองครับ ครับผม
วันนี้เราจะมารีวิวรถของคุณลูกค้ากันนะคะซึ่งด้านหลังของเรานี้นะคะเป็น
ครับ
SK 70 นะคะ SR-2
ครับ
YT06
ครับ
นะคะ เทียบเท่ากับบ้านเราเป็นรุ่นไหนพี่โจ
แต่ถ้าบ้านเราก็จะเป็น SK 100 SK 75-8 นะครับแต่ของญี่ปุ่นจะเป็นตูดสั้น
นะคะ -8 ก็เป็นรุ่น 8 นะคะ
ครับรถบ้านเราก็จะเป็นตูดยาว
ตูดยาวนะคะ
นะครับ
คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ จะจัดส่งไปที่จังหวัด ราชบุรีนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเมืององค์มังกรบอกนะคะไปที่ราชบุรีคันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะกำนันพิเชษมากๆเลย ขอบพระคุณค่ะนะคะ
เอานี้รถไขรถพ่อกำนัน
ใช่รถพ่อกำนันเราไข่กำนันนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจเลือกซื้อรถขุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นที่บางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม ครับผม
คันนี้ราคาค่าตัวจบไปเท่าไหร่พี่โจ้
คันนี้กับราคาค่าตัวเราจบไปในราคา 1,350,000 บาทครับ
โอเคค่ะคันนี้ในราคา 1,350,000 บาทเช็คสภาพให้ใหม่ทั้งคัน
ครับ ครับ
ทำสีให้ใหม่ทั้งคันและจะส่งให้ถึงหน้าบ้านที่ราชบุรีค่ะ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่โจ้นะคะพาไปดูออปชันต่างๆที่ทางร้านเราได้ทำการตรวจเช็คให้กับคุณลูกค้าของเรากันค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับเราสองคืนอีกแล้วนะครับที่ช่องรถขึ้นนำครับบางนาเตอร์ครับผม
ครับผม นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้พี่โจดูพาดูอย่างที่บอกไปนะคะสำหรับคันนี้เป็น SK70 YT06
ครับผมวันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อกำนันมากๆเลยนะครับที่
ครับผม นะคะ
ไว้ใจนะครับซื้อรถ ขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับกับทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราครับมาดูในราคา 1,350,000 บาทนะครับเราทำอะไรให้ท่านบ้าง เบื้องช่วงล่างครับช่วงล่างอันนี้นะครับช่วงล่างนะครับเดิมๆมาเป็นใบแท็ก45 เซน นะครับเราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้านะครับแต่คุณลูกค้าต้องการเป็นใบแท็ก60 เซน
60 เซน
นะครับตัวนี้เป็นใบแท็กใหม่นะครับเป็นใบแท็กใหม่นำเข้านะครับนี่
นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับหรือว่าระบบโซ่นะครับ เราทำการเช็คให้ท่านนะครับ
เติมเฟรมนะคะ
แล้วก็กลับบูทให้นะครับ แล้วก็มี roller ต่างๆนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คถ้าลูกไหนแตกชำรุดเสียหายทำการเปลี่ยนให้นะครับ รวมถึง carrier นี่ carrier นี่ก็ผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นของเดิมจากญี่ปุ่นมาเลยนะครับ ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็เราทำการนะครับ เสริม
เสริมเฟรมข้างล้อนำนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม มีหยังชีบอกมีหยังชีบอก
เช็คได้ทุกจุดเลยยังไงจ๊ะ
มีหยังชีบอก เดิง อันนี้คือเฟรมเดิมนี่เห็นปะ อันนี้เฟรมเดิมนะครับ
ค่ะ
เฟรมเดิม อันนี้รถเดินเดินมาน้อยนะครับ ท่านดูนะครับนี่ ถ้ารถเดินมากๆเข้านะครับ ตรงนี้มันจะสึกไป ตอนนี้มันยังไม่สึกนะครับ อันนี้ สวยๆครับแน่นๆมาสวยครับคันนี้ช่วงล่างมาสวยมากนะครับ
เรียกได้ว่ามาสวยมาสดมากนะคะ
แล้วรวมถึงน้ำมันตัวเดิน ครับน้ำมันตัวเดินเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คครับรั่วซึมให้เสร็จสรรพนะครับ เถิบมาดูท่อนบนท่อนบนนะครับท่อนบนก็สีสันนี้นะครับทำการ ทำสีให้ท่านใหม่ทั้งคันนะครับนี่
ค่ะ
นะครับอุปกรณ์ภายในเก๋งนะครับ ทุกอย่างเต็มร้อยนี่ มาดูมาดูด้านหน้าหม้อน้ำ นี่ด้านหน้าหม้อน้ำเราทำการเจาะแผงให้ท่านนะครับ นี่คือเจาะให้ทุกๆ
เจาะเพื่อระบายความร้อนนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่เจาะให้ทุกๆคันนะครับนี่แล้วก็ตะแกรงครับไงง่ามบ่
ครับผม สวยเลยคันนี้นะคะ
ตะแกรงสวยมากนะครับนี่ อันนี้ตะแกรง
อันนี้มีไว้เพื่อ
อันนี้มีไว้เพื่อให้ ตากล้องถามนะครับผม
นะคะรถนะคะคุณผู้ชม
นะครับอันนี้ไว้ให้กับตากล้องถามนะครับ ถ้าตากล้องไม่ถามก็
ตากล้องอยากรู้มีไว้เพื่ออะไรคะ
อยากรู้นะครับ อันนี้ก็คือไว้ดักฝุ่นนะครับดักฝุ่นดักอยากดงอยากไย่เศษฟงเศษไม้อะไรต่างๆนะครับ
นะคะ
ที่ล่องลอยมาตามอากาศนะครับ เพื่อจะไม่ให้เข้าไปในห้องเครื่องนะครับ มันก็จะมาผ่านตัวนี้ดักก่อนนะพอมันเต็มครับท่านก็ถอดตัวนี้ออกมา
โอเค
นี่ครับ ถอดออกมานะครับ แล้วก็ทำการเป่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จหรือว่าท่านก็ทำการเคาะออกเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ ใส่เข้าอย่างเดิม
โอเค
ปั๊บนะครับเขาจะมีกลไกอยู่ครับ ก็คือให้มันลงล็อกมานะครับนี่ ปั๊บ นี่แล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยไม่มีอะไรมากนะครับ
โอ
ก็รุ่นใหม่ออกแบบมาให้ ซ่อมบำรุงง่ายนะครับแล้วตัวนี้
เซอร์วิสง่ายนะคะ
อันนี้ที่แปะอยู่ข้างๆนี้ไม่ใช่ว่าทำไว้สื่อๆนะครับ ตัวนี้คือไว้สลับใส่กระบอก JB นี่เห็นไหมครับนี
โอ่เคนี่นะคะก็จะมีรูปให้โอเค
นะครับ นะครับอันนี้มี
ส่วนแบตเตอรี่ก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่าญี่ปุ่นนะครับนี่
โอเคครับผม
แล้วก็ มีแผงชุดครอบฟิวให้นะครับ ชุดครอบป๊อกแป๊ก โอ้แบบกิบเลยป่ะ
นี่นะคะแต่ว่าคันนี้สดจริงสภาพเดิมๆตอนที่มาถึงนะคะเอาง่ายๆว่าคุณลูกค้ามาดูสภาพเดิมก่อนนะก่อนจะให้เราทำการตรวจเช็คทำสี
กิบ อันนี้ ครับ อันนี้ต้องเปิดเคียงให้ดูไหมต้องเปิดเคียงไหม
เรียกได้ว่าสดเลย เปิด
ดูเคียงด้วยใช่ไหม
ต้องเปิดค่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่โจ้กุญแจมาให้ คุณผู้ชมได้ดูเครื่องยนต์ด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์4สูบนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ระบบ Common Rail นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์อีซูซุใช่ไหมพี่โจ ใช่ไหมคะ เป็นเครื่องยนต์อีซูซุปะ น่าจะใช่นะคะเดี๋ยวให้เขาเปิดให้ดูนะคะลีลาเขาเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ เปิดเข้าไปแล้วหนู นี่อย่างคอตาใคร
เดี๋ยวเปล่า แต่แต้ม
พามพามพามอุ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะอ๋อ โอ้ว้าวจอร์ด มันยอดมาก
อันนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องยีสุนะฮะอันนี้เป็นเครื่องธรรมดานะครับก่อนที่ระบบความเร็วนะครับอันนี้เป็นเครื่อง
นะคะ
C R C L E ให้บอกCLE 2นะครับตัวนี้เป็นเครื่องปีใหม่
เอ้คุณผู้ชมดูนี่นะคะเป็นเครื่องอีซูซุเด้อนี่อีซูซุ
ครับส่วนกอง อากาศอยู่นี่นะ ครับตัวนี้เป็นเครื่องปี 2011 นะฮะประกอบเมื่อเดือน 11 นะฮะเป็นเครื่อง
ไหนตรงไหนเป็นกองอะไรนะ
อันนี้เป็นกรองน้ำมันเคี่ยงครับผม
โอเคนะคะ
อันนี้เป็นกรองน้ำมันเคี่ยงนะครับส่วนตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับกรองอากาศนี้เราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านดูนะฮะว่าเราเปลี่ยนจริงหรือไม่จริงนะคะ นี่
เปิดได้ไหมนี่นะคะสำหรับในส่วนของกรองอากาศเราทำการเปลี่ยนให้คุณผู้ชมค่ะของเหลวและไส้กรองทุกจุดนะคะเราทำการเปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งคันนะคะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับของเหลวเราทำการเปลี่ยนให้ไม่ว่าจะเป็นห่อน้ำมันเคี่ยงนะฮะ
ค่ะ
น้ำมันตัวเดินนะฮะน้ำมันสวิงนะฮะแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกนะฮะส่วนน้ำมันโซล่านี้เราก็เปลี่ยนให้ท่านใหม่เหมือนกันนะครับผม
ครับผมนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเครื่องยนต์นี้มาเดิมๆนะคะเราก็ทำการตรวจเช็ครั่วซึมให้ทุกจุดนะคะอันนี้ในส่วนของอะไรพี่โจ้
อันนี้น้ำมันเคี่ยงนะครับนี่ใส่เขียวก็เลยทีเดียวเชียวเพราะว่าเราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่เห็นไหมครับนี่คือน้ำมันเคี่ยงนะครับนี่
นะคะ นี่นะคะ
ใส่เขียวนะครับผม
โอเคครับผม
นะครับขออนุญาตแง่เขาเหมือนเดิมนะครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะเราก็ตรวจเช็คจับแรงดันให้ใหม่ทั้งคันนะคะระบบความร้อนเช็คให้ใหม่หมด
ถูกต้องครับระบบไฟฟ้าก็จะมี ใช่
รั่วซึมก็เช็คให้ทุกจุดนะคะ
ใช่ นะครับระบบไฟฟ้านะครับก็จะมีถึง pressure ต่างๆไม่ใช่ดิไอเซนเซอร์ต่างๆนะครับแล้วก็กล่อง CPU หน้าจอนะครับโหมดต่างๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์สายไฟทำการตรวจเช็คให้
ป๊อด
ปั๊มนี่งามแห้งเลย
สะออนมากมาสวยมาก
นี่ครับไม่มีรอยถอดนะครับนี่ไม่มีรอยถอดแล้วก็กรอง ดักน้ำนี่เราทำการล้างให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็นี่ครับกรองน้ำมันโซล่านะกรองน้ำมันโซล่าตรงนี้
นะคะ นี่นะคะ คุณผู้ชมปั๊มคันนี้มาสวยมากนะคะอย่างที่บอกไปพี่โจบอกว่าไม่มีรอยถอดอันนี้คือปั๊มเดิมๆเลย
นะครับ ใช่ นี่ปั๊มเดิมครับนี่ไม่มีรอยปรับแต่งนะครับนี่ดูได้เลยครับ
นะคะ มาสดเวอร์สดกว่านี้ก็ผักในตลาดแล้วนะคะนี่สดจริงนะคะมาแบบแห้งๆ
สวยครับ
แล้วก็ตรวจเช็ครั่วซึมแล้วไม่มีเลยนะคะไม่มีรั่วซึมอะไรเลยแล้วก็ทำการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อน
โอ้ โอ้ไม่ไม่ โอ้ไม่ไม่โอ้โหอันนี้แบบงามเลยเนี่ย
นะคะ อะไรหรอเธอ
โอ้โหไม่ไม่
เดี๋ยวนะคะรอสักครู่สีสันสวยงามอ่ะคันนี้
ไม่ ไม่ไม่ สวยสวย
นะสีสันสวยงาม
สวยมากเลย นี่
มาดูในส่วนของปั๊ม control
ที่
ปาดโทพี่น้องนะคะ
อันนี้เดิมๆนะครับนี่เดิมทุกตัวครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยดูระบบสายนะครับไม่มีรอยถอดนะครับนี่ไม่มีการปรับแต่งแล้วก็เรามีตัวปรับ control ให้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้สำหรับการเปิดน้ำออกจากถังน้ำมันโซล่านะครับทุกๆเช้าท่านก็ต้องมาเปิดนะครับแล้วน้ำก็จะย้อยออกลงไปนะครับ
ปั๊มที่สี่ระบบ ครับผม
นี่ส่วนชุดซีดีน้อยเนี่ยอย่างที่บอกไปทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
ครับใช้งานได้เลยนะครับนี่
เรียกได้ว่ามาสวยจริงๆนะคะคันนี้
สวยสวยครับคันนี้สวย
และที่สำคัญค่ะแน่นอนมีระบบใบมีดนะคะติดตั้งมาเลยนะคะมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ
นะครับ ถูกต้องครับ ตัวนี้มีใบมีดมา ผานดันนี้นะครับก็สามารถใช้งานหลายๆอย่างนะครับก็อาจจะสามารถไปดันหญ้าก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะวางไว้ซื่อๆไม่ให้รถเอียงก็ได้นะครับนี่สำหรับผานดันนะครับแล้วก็บางรุ่นก็ไม่มีมาเนาะน้องเอิร์ธแต่บางรุ่นก็มีมานะครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่ร้านเราเห็นมีมาทุกคันเนาะในส่วนของระบบใบมีดนะคะสำหรับ
ก็ ใช่
SK 70 75 นะ
ใช่ ใช่
คะ
นะครับนี่ตัวนี้ไม่มีระบบลายหัวเจาะนะครับอันนี้ให้ดูเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าอาร์มนี่เราทำการเสริมให้ท่านแล้วก็บุ้งกีนะครับทำให้ใหม่นี่เป็นไงครับบุ้งกีงามเลยครับเสริมด้านข้าง
อ๋อบุ้งกีเสริมหลังด้วยแผ่นแท็กนะคะใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้บริเสริมครับ
อ๋อไม่ได้เสริมบอกอ๋อเดิมๆมาแบบนี้เลยจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
แมนครับ แมนครับเขาเสริมแต่ด้านข้างให้เจ้าครับผม
เลิศ โอเคเลยนะคะ
ครับครับเปลี่ยนแขวให้ได้
ทำการเปลี่ยนฟันบุ้งกีให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับ ครับเปลี่ยนฟันเปลี่ยนเหงือกให้คุณนะครับนี่ลูกค้าต้องการแบบไร้ข้างนะครับนี่
แสดงว่าบุ้งกีเดิมมาสวยเด้อ
สวยครับด้านหลังนี่ไม่ซอดเลยนะครับไม่ซอด
นะคะ
นะครับส่วนบูชสลักนะครับจุดต่างๆนี้เราทำการคว้านให้ท่านใหม่แล้วก็เปลี่ยนบูชเสริมชิมเปลี่ยนสลักให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอ่ะ มาดูด้านหน้าด้านหน้ารถด้านหน้ารถมีอะไรมั่ง
แล้วก็ทำการติดตะแกรงกันกระจกให้นะคะไฟส่องสว่างอันนี้เป็นของใหม่เลยคุณผู้ชมเป็นแบบ LED อย่างที่พี่โจบอกไปอีกหนึ่งชิ้นส่วนก็คือบันไดข้างเก๋งนะคะแบบวางรองเท้าแล้วก็ติดฟิล์มให้แบบเต็มคันส่วนแอร์ล่ะ
ครับ
นี่เปิดเลย พามเหมือนบ้านผีสิงอ่ะลุ้นปะ
ถ้าเปิดปุ่มนี่ยังกระโดดออกมาเองเลย
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะในส่วนของแอร์เราก็ทำการล้างให้เรียบร้อยนะพี่โจเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคะ
ครับผม ครับ MGR เปลี่ยนให้ทำให้ท่านใหม่เสร็จสับโอ้นี่ 5,200
ชั่วโมงการทำงาน 5,226 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
โอ้สวยงาม
นะคะเบาะแล้วก็หุ้มหนังให้ใหม่อย่างดีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่โจพาไปดูระบบภายในกันหน่อยนะจ๊ะภายในเก๋งนะคะเราก็ทำการเช็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคันนี้
ครับ
นี่ระหว่างรอพี่โจสตาร์ทเครื่องยนต์อันนี้เป็นในส่วนของ เบอร์โทรนะคะฝ่ายต่างๆถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าติดขัดที่ปัญหาตรงไหนนะคะก็โทรได้ตามเบอร์โทร ตรงนี้ได้เลยนะคะโอเคอ่ะพี่โจกล้องจ้ะ
อันนี้เราจะไปดูระบบภายในกันนะครับอันนี้เราทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเด้อไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับระบบต่างๆนี่นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นโหมดครับปรับ นะครับแล้วก็ตัวนี้เต่ากระต่ายนะครับสำหรับตัวเดินนะครับเต่ากระต่ายแล้วก็เป็นที่ปัดน้ำฝน ที่ฉีดกระจกครับ เป็น PM อันนี้เป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างบูมนะครับไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งไฟเลน นะวันนี้ก็เป็นระบบแอร์นะครับ อันนี้เป็น volume ครับกุญแจเราให้3ดอกนะครับ อันนี้เป็นที่ ยกใบมีดครับ อันนี้ก็ติดตั้งวิทยุให้ท่านใหม่นะครับนี่ส่วนนะครับภายในนะครับนี่ บอกเขาคงไม่ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับภายในขัด สีสวีวันให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยระบบภายในเราไม่ได้พ่นนะครับอันนี้เป็นเดิมๆนะครับรวมถึงซันรูฟนะครับซันรูฟด้านบนนะครับนี่ เราทำการล้างให้ท่านใหม่รวมถึงไอ้ สนวนกันความร้อนนะครับนี่ ล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ฟิล์มนะครับฟิล์มก็ทำการติดให้ใหม่นะครับฟิล์มแล้วก็ระบบแอร์ล้างใหม่ครับนี่ มันไม่มีอะไรลดน้อย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่โจทำการลองระบบแบบคร่าวๆให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
นะครับเราจะมาลองระบบกัน นะครับคันนี้เราจะทำการจะส่งวันไหนนะจ๊ะ
วันที่ 20 วันที่เราถ่ายวิดีโอนี้เป็นวันที่ 18 นะคะ แต่ว่าวิดีโออาจจะอัปโหลดไม่ช่วงเย็นวันที่ 18 ก็เช้าวันที่ 19 นะคะ เดี๋ยวให้แผนกตัดต่อเราได้ทำการตัดต่อก่อนเด้อก็คือดิฉันเองนะคะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองระบบออโต้กันนะครับ ยกครับ โอ้เร็วเร็วเร็ว ครับอาร์มครับ มุกี้ครับ สวิงครับ สวิงครับ เอาเลย นี่ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกระบบเราทำให้ท่านใหม่ครับนี่
โอเคนะคะ ก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการทดลองระบบแบบคร่าวๆให้กับคุณผู้ชมของเราได้รับชมกันเนาะพี่โจเนาะนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่าลืมนะคะ
ครับ ครับ
ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น พร้อมด้วยบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุงทำสีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้
ครับ
รวมไปถึงซื้อขายกับเรานะคะเรามีการบริการหลังการขาย
ครับ ครับ
และมีการรับประกันสินค้าให้ท่าน 1เดือนเต็มนะคะแต่ถ้าหมดประกันล่ะพี่โจทำไงต่อ
ครับ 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 เอาถามเขาบอก
ถ้าหมดประกันล่ะลูกค้าหรือเปล่า
เอา ถาม บอกเพิ่นมาเอาอะไร
อ๋อโอเค
ถ้าหมดประกันนะครับ เราก็ยังมีบริการหลังการขายนะครับ หรือว่า ทีม service นะครับ เราก็ยังมีดูแลท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ว่ารถท่านจะเป็นแบบไหนถูกต้อง
ตลอดอายุการใช้งานของรถเลยนะคะ
ใช่ครับว่าท่านจะรถท่านมีปัญหาอะไรอยู่ตรงจุดไหนของเมืองไทยนะครับ เรามีทีมช่างเดินทางไปหาท่านจนถึงหน้างานกันเลยทีเดียวนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าแรงกันไปนะครับก็
นะคะ ก็จะมีแค่ค่าแรงค่าเดินทางค่าอะไหล่ก็เหมือนเรียกช่างจากศูนย์แต่นี่คือศูนย์บางนาแทรคเตอร์ของเราเลย
ใช่ครับก็แค่นั้น ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะคะคุณผู้ชมสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ ก็ขึ้นไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้ว
ครับผม
และช่องทางการติดต่อติดตามพวกเราก็ยังมีช่อง YouTube นะคะ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ Facebook บางนาแทรคเตอร์เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ไลฟ์สด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไลฟ์สดกันดีกว่า
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีแฟนเพจนะคะ รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ทักไลน์แอดทัก Facebook มาทักเพจมาบางทีมีการตอบล่าช้า
ครับ
อันนี้แนะนำทุกคลิปนะคะว่าให้คุณผู้ชมโทรนะคะเพื่อข้อมูลที่
ครับ ครับผม
รวดเร็วครบถ้วนเอาง่ายๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางทีทักมาเราตอบช้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
ตามนั้นนะคะ
ตามนั้นครับผม
เอาว่าไงต่อทีนี้ลาคุณผู้ชมเลยพี่โจ้
นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ผมก็ต้องขอตัวลา FC ไปก่อนพร้อมกับน้องเอิร์ธนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ